สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยรัฐบาลไทยนะครับผม ในงวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม สำหรับแนวทางในงวดประจำวันที่หนึ่งนะครับผมก็ไม่ทำให้ เอฟ ซี พี่น้องผิดหวังนะครับผม ก็เข้า หกหนึ่งหนึ่งหก นะครับผม แล้วก็ สี่สาม นะครับผม เด้งเด้งบนล่างนะครับผม ก็แสดงความยินดีกับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ สิบหก ชอบก็ค่อยตามนะครับผม แนวทางนี้เขามีหลุดนะครับผม แอดมินจะให้อยู่ที่ สาม และก็ สี่ สำหรับ หก แอดมินจะกันให้ สอง คู่นะครับผม สำหรับ สาม สามสอง
ได้คุณก็เสียที่ของ คนไม่ยากเลย
สามห้า
ไม่รู้
สามหก สามเจ็ด แล้วก็ สามแปด
ตามเก่าไปบ่
สำหรับ สี่ นะครับผมมี สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้า สี่หก และก็ สี่เจ็ด สำหรับ หก นะครับผมตัวกันนะมี หกเจ็ด หกห้า สำหรับสายเบิ้ลนะครับผม มี หนึ่งหนึ่ง สองสอง สามสาม สี่สี่ และก็ หกหก สำหรับ สาม ตัวนะครับผม แอดมินก็จะจับในตารางเป็นชุดวินนะครับผม เจ็ดห้าหนึ่ง
เก่งว่าวีเวสไม่ได้ที่ใส่เก่งเลย
แปดสามห้า หนึ่งสามแปด เก้าสี่หนึ่ง ห้าสี่เจ็ด และก็สี่สามหกนะครับผม แอดมินจะสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับแนวทางนะครับผมหวยรัฐบาลไทย ในงวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แอดมินให้เด่นอยู่ที่ สาม กับ สี่ นะครับผมสำหรับตัวเน้นตัวเจาะนะครับผม มี สาม หก สาม เก้า นะครับผม สาม เจ็ด แล้วก็ สาม ห้า สำหรับ สี่ มี สี่ เจ็ด สี่ ห้า และก็ สี่ สอง สำหรับตัวกันมี หก เจ็ด หก ห้า นะครับผมชอบก็ค่อยตามนะครับผม เบิ้ลหนึ่งหนึ่ง สี่สี่ สามสามนะครับผม สำหรับสามตัวมี เจ็ดห้าหนึ่ง หนึ่งสามแปด เก้าสี่หนึ่ง แล้วก็ สี่สามหก นะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผมเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ